ครับ ตอนนี้พี่น้องบ้านแม่เพื่อเนอกำลังฟ้อนงามๆเมื่อพี่น้อง ได้พอได้กอยงานปอยหลวง วัดศรีดอยเรืองอำเภอเวียงเชียงรุ่งนะครับ ปอยหลวงศาลาบำเพ็ญบุญบารมี สิบหกท่านนะครับ ฟ้อนอย่างงามนะครับฟ้อนเพียงเฮียงหน้ากันดี ถึงจะเป็นบ้านน้อยแต่ว่ามีความพร้อมเพรียงสมัครสมานสามัคคี พี่น้องบ้านแม่เพื่อตำบลดงมหาวัน อำเภอเวียงเชียงรุ่ง มาฟ้อนถวายเป็นพุทธบูชาในงานนี้นะครับกราบขอบคุณ เป็นอย่างสูงนะครับพี่น้องคณะสถาวัดศรีดอยเรือง กราบขอบคุณในความ สมัครสมานสามัคคีของพี่น้องคณะสถา ที่ได้เราจากฟ้อนจากลำมาแต่ละหมู่บ้านทุกคณะนะครับ
นี่เป็นฟ้อนเล็บทองคำพี่น้อง สวยงาม เป็น ต้นตำรับของ เมืองเหนือโดยเฉพาะเลย นะครับ สวยงามมาก ฟ้อนช้อย ตรงกลางไอ้ผู้ผู้ผู้ใช่ใช่แต่จะเป็นอาจารย์เนาะ
ครับตอนนี้ ทางคณะกรรมการได้นำบัตรประชาชน คุณพัฒนากรเอี่ยมวิจิตรนะครับ
หกเจ็ดแปดเก้า
ตามที่อยู่นี่
สองสาม
อยู่หนึ่งเจ็ดหกทับสามสี่หมู่แปด
หกท่านครับ
ตำบลหน้าไม้อำเภอลาดหลุมแก้วจังหวัดปทุมธานี ใครเป็นญาติพี่น้องรู้จักมักคุ้นกับคุณพัฒนากร เอี่ยมวิจิตรมารับเอาบัตรประชาชนได้นะครับ ที่กองอำนวยการนะครับ ตั้งเพื่อจะมีการมีงานเปิดมาเอวที่นี่นะครับทำบัตรประชาชนตกเนาะนะครับมาฮับเอาได้เนอที่กองอำนวยการนะครับ ครับวันนี้กราบขอบคุณเจ้าฟ้อนทุกคณะนะครับซึ่ง ทางประธานดำเนินการนะครับ มี ทางฝ่าย บ้านเมืองของเขา ก็มีปหลวงธวัชชัยเกตแก้วพร้อมคณะสถา วัดศรีดอยเรืองเขาทุกหลังคาเรือน บ่ว่าจะเป็นปอแก้ววัดปออาจารย์นะครับ ยกไปหนึ่งเสียงเพลงตบมือสวดสวดนะครับเก็บเล็กไว้เหี่ก่อนเนาะอ่าต่อไปเป็นเพลงที่สอง อ่านะครับแววเสียงซึง
มีการผ่อน
ผ่านไปเนาะ
คู่คณะละสองเพลง
ต่อไปจะเพลงที่สองจังหวะขึ้นมาบนแห่งน้อยหนึ่งนะครับพี่น้องบ้านแม่เผือนะครับ ครับกราบขอบคุณ ท่านพระคุณเจ้าทุกรูปนะครับที่ได้นำพี่น้องคณะสัตยา นำไตยทานเข้าร่วมทำบุญงานในวันนี้นะครับฉันภัตตาหารเพลแล้วก็กราบนิมนต์พักผ่อนตามอัธยาศัยกันก่อนนะครับเดี๋ยวรอจังฟ้อนแห่งหลายคณะที่ติดตามท่านมานะครับฟ้อนลำกำลังจะอยู่ในคิวที่แปดอยู่นะครับอยู่ในคิวที่แปดนะครับ เอาละนะครับ ฟังเพลงม่วนๆพอการฟ้อนการรำของพี่น้องคณะศรัทธา บ้านแม่เผือนะครับ แววเสียงซึง นะครับ เพลงม่วนๆนะครับฟังแล้วเพราะหูนะครับ นะครับประกาศย้ำอีกครั้งหนึ่งนะครับใครเป็นญาติพี่น้องของคุณพัฒนากรเอี่ยมวิจิตรนะครับ หรือผู้จักพระคุณท่านได้ทำบัตรประชาชนหาย ในงานปอยหลวงเมื่อตะคืนนะครับมาหับได้ที่ของด้วยการนี่เนอร์คณะกรรมการเปิดเก็บไว้ท่านแล้วนะครับ จังฟ้อนจังล้ำเขาก็กินข้าวกันไปได้เลยเนอะลงทานปลาเลอะปลาเต๋อ นี่อันนี้ก็มีก๋วยเตี๋ยวมีข้าวผัดมียำรวมอยู่นี่หมดแล้ว อ๋อกุญแจมาเห็นแล้วกุญแจรถฮอนด้า <laughs> ของใครเอ่ยสตาร์ทรถพอเราสวงก็กระเป๋าเก่าพอดงเสื้อเรา กระเป๋าของท่านมีกุญแจอยู่ก็ ถ้ามีก็มาเอาที่ของด้วยการนี่เนอะนะครับ รถฮอนด้านะนะครับรถฮอนด้า นะครับ สำรวจพอกระเป๋าท่านเนอะเดี๋ยวกลับบ้านมาได้นะมามีกุญแจนะครับ มามีผู้เก็บได้นำเอามาเฮือที่ของด้วยกันที่นี่นะครับ อ๋อบัตรประชาชนนี่เห็นใบหนึ่ง สตังค์มีไก่ร้อยนี่ <laughs> อาณาจิรพัฒน์ ยุบลภาค โอ้หมู่สิบเอ็ดตำบลดงมหาวัน มาฮับเอากระเป๋าของท่านได้เด้อ ตกไว้คณะกรรมการเขาเก็บไว้ให้ท่านแล้วนะครับ นายจิรพัฒน์ยุบลภาคนะครับ
อีกคณะหนึ่ง
หมู่สิบเอ็ด ตำบลดงมหาวันอำเภอเวียงเชียงรุ้งมารับกระเป๋าของท่านได้ที่กองอำนวยการที่นี่นะครับที่เครื่องเสียงนี้เนอะนะครับ
คนตั้งนี้เนาะ
ท่านได้พอได้คอยอยู่ขณะนี้เป็นจ้างฟ้อน บ้านแม่เผือครับผมนะ บ้านแม่เผือนะครับสิบหกท่านนะครับ นำโดยกลุ่มพัฒนาสตรี นะครับบ้านแม่เผือของเขา พร้อมโดยท่านสุภาพบุรุษอีกหนึ่งท่านนะครับ ได้ฟ้อนถวายเป็นพุทธบูชางานบำเพ็ญบุญปอยหลวงศาลาบำเพ็ญบุญบารมีธรรมในครั้งนี้ ได้ฟังน้ำฟังธรรมเรียบร้อยมาพอจากฟ้อนกังเพนเด้อพี่น้องคณะสดาเจ้าข้าท่านทั้งหลาย ไปไปได้ให้ได้หอมจกพอกระเป๋าเก่าโบดงเสื้อ เงินเก่าเงินเกลือเหลือเรียกปีแล้วปีซื้อเหลือจากมือคนกู้คนยืมยังบ่ทันเอาไปฝากจะยิบมาบริจาคคนละสิบบาทสามบาทก็บ่เป็นอย่างเน้อ <laughs> จบตบมือโซ่ๆเถอะพี่น้องบ้านแม่เผือ เรียนเชิญไผ่เอ่ยได้มอบสินน้ำใจ นะครับ ขอเรียนเชิญคุณธนวัฒน์มณีจันทร์สุขประธานสภาเทศบาลตำบลบ้านเรามอบสินน้ำใจให้กับพี่น้องคณะสถาบ้านแม่เผือตัวนะครับจังฟ้อน ขอบคุณเป็นอย่างสูงนะครับจังฟ้อนจังรำมาในงานวันนี้นะครับขอบคุณอนุโมทนาเป็นอย่างสูง ลำดับต่อไปเป็นพี่น้องบ้านดงมหาวันสิบเอ็ดท่านนะ ได้ข่าวว่าจะมีป้อยหลวงเหมือนกันนะ ถ้าใครโคโซกับบอกเด้อ ได้มีโอกาสจะได้มาแล้วนะ ผมในการเวลาก็สองได้มา สิบหกสิบเจ็ดนี่สองลูกวัดชัยพรนะ สิบหกสิบเจ็ดวัดตะบนใต้ลืมไป วัดศรีสาราวัดชัยพรตำบลแม่เผือ บ้านเพียงวัดดงสยามนะครับโอ้ย เป็นโรงเรียนสยามนะครับ ขอบคุณเด้อพี่น้องแม่พวกเราเนาะกินข้าวน้ำจ้างคนทานกันต่อไปพี่น้องดงมหาวันนะครับสิบเอ็ดท่านโอ้มีตึงละเด็กละอ่อนละน้อยก็มีคนใหญ่ก็มีนะนะครับอ่าเรียนเชิญเนอร์นะครับ เรียนเชิญครับไปพักผ่อนตามอัธยาศัยเดินกลับบ้านกลับจองก็เดินทางโดยสวัสดิภาพวันหน้าฟ้าใหม่ปะกันใหม่เนอะปอยหลวงปอยลามนะครับพี่น้องคณะศรัทธาขอบคุณจัดนักขอบคุณจัดหลายวันนี้มีน้ำใจมาร่วมงานฟ้อน
อ่ะ บรรยากาศทั่วไปกะ ที่แหละพี่น้อง หลาย โรงท่านเนี่ยหลาย คนกินกันหลาย ทางฟ้อนกันยังอยู่หลาย หลายคณะ ก็ได้มาก็เจ้ากะ
เป็นพุทธบูชางานปอยหลวงในวันนี้นะบุญกุศลอย่าได้บังซ่อนลี้
อยู่ทางพุ่นอยู่ทาง หลังที่เห็นชาติพุ่นก็เป็นพระเทศ
อยู่ดีมีสุขอายุวันนะนะครับเอาละพี่น้องบ้าน
นี่อยู่วางบันเทิงอยู่จุดนี้
ดงมหาวันอ้าวเข้าแถวเข้าแถวลูกเอ้ย
ครับ
วันนี้เอาตึงละออนวันนี้มันเป็นวันเสาร์ละออนหยุดนะเอาละเนาะ โอ้เล็กไฟโต๊ะนี่เล็กของไผ่เอ่ยอ่า
เปิดแอดแลดว่าขนมอร่อยอร่อย
ถ้าบ่มีจะเอาไว้เป็นที่ระลึกนะเนอะ เหรอ
เหลือแอดแลด
เล็บไผ่ลองพอละซอพอละอืม
ครับ ลงทาน
อ่าเหมือนกันหมดนะเนาะเล็บนี่เนาะเออของไผ่สำรวจพอเนอะ
ทาน เออ
ไอ้เบรกเก็บได้มานี่หนึ่งอันเนาะเออ
นี่ขายดี เรียงแถวกันเต็มที่หมดแอดแลด
นะครับ
นะครับเป็น โรงทาน
เอาละพี่น้องดงมหาวันจะฟ้อนอะไรอย่างฟ้อนเล็บเนาะอ่าใส่เล็บกันเรียบร้อยเอาละครับ อันนี้
สวัสดีครับ ประมาณนี้กันเนาะครับเนาะ เอ่อตามนี้เด้อครับเด้อ